นี่ครับผักบุ้ง
ไม่ต้องเปิดแล้วน้ำ
เด็กๆปลูกผักบุ้งครับ นี่เอาเคส โชว์ผักบุ้งหน่อยเร็วจับมาโชว์หน่อย
คุณครูจะลงยูทูบ
โชว์หน่อยเร็วนี่ โอ้โหครับปลูกว่ากี่วันเนี่ย
8 วันครับ
1 เดือนกับ4 วันครับ
1 เดือนกับอีก4 วันเอาต้นคูณจับมาต้นหนึ่งสิ ต้นคูณจับมาต้นหนึ่ง ดูครับเขาจะชิมให้ดูครับนี่
กินดิ
ปลอดสารพิษแน่นอนเอา ยัดเข้าไปเลย
กินเลยครับ
นี่ครับ ปลอดสารพิษครับนี่กินได้เองครับ
ข้าวปุ๋ย
เอาขายออกทำไมล่ะ ขายออกทำไม
ข้าวปีครับ
ฮะ
เค็มมาก
เอามันเค็มได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยใครเอาเกลือเป็นปุ๋ย
เด็กๆฟัง
เค็ม
ของตัวเองกำของตัวเองแล้วก็เอา
อะไรนะ
หญ้าออกด้วย
แอะ
นี่ครับ นี่ครับ
ล้างให้สะอาด
นี่ครับบุญทิ้งครับเจ้าแพร นี่
เปิดน้ำเปิดน้ำ หลบดิ
ไม่ต้อง
ไล่น้ำออก น้ำเนี่ยมันเค็ม
จับผักบุ้ง
ของเค็มของเค็มอ่ะ
เทน้ำเท
ดูครับผักบุ้งดูครับดูความสวยของผักบุ้งครับ
เฮ้ย
ดูครับ
น้ำเค็มมาก เค็มอร่อย
ไปล้างน้ำอีกรอบนึง
ยิ่งเปิดยิ่งเอาน้ำออกไม่หมดล้างใบมันด้วยไม่ล้างแค่น้ำ